เดี๋ยววันนี้เรามาทำขนมกันง่ายๆกันดีกว่านะครับ จะเป็นลักษณะเค้ก แต่เค้กตัวนี้จะมี base เป็นคล้ายๆเมอแรงนะครับ เมอแรงตัวนี้มีชื่อว่าพัฟโลวาครับ พัฟโลวาเนี่ยนะฮะมาจากชื่อของนักบัลเล่ต์ผู้หญิงชื่อดังชาวรัสเซียนะครับ ชื่อคุณแอนนาพัฟโลวา ซึ่งเค้กตัวนี้เขาถูกสร้างขึ้นประดิษฐ์ขึ้น เพื่อเป็นที่ระลึกให้กับเธอนั่นเองนะครับ วันนี้เราจะทำพัฟโลวาแต่จะเป็นรสช็อกโกแลตพัฟโลวานะครับ เราจะทำชิ้นใหญ่ๆเลย แล้วข้างบนจะมี mix berry เยอะแยะเลยนะครับ ผมขอเรียกขนมชิ้นนี้ว่าช็อกโกแลตพัฟโลวา with berry แล้วกันนะครับเอาก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราต้องมาเปิดเตาอบไว้ก่อน เตาอบวันนี้นะครับผมใช้ไฟล่างไฟบนธรรมดาเลย ใช้อุณหภูมิอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาเรา warm เขาไว้ได้ก่อนเลยนะครับ แล้วก็ตั้งตะแกรงไว้ประมาณชั้นที่สองนะฮะพัฟโลวาก็คล้ายกับเมอแรงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนประกอบหลักก็เป็นไข่ขาว ไข่ขาววันนี้เราใช้ทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบ กรัมนะครับ ก็ถ้าเกิดเทียบเป็นไซส์ของไข่เนี่ยนะฮะก็ใช้อยู่ประมาณสัก ห้า ฟองได้นะครับ น้ำตาลวันนี้ผมใช้น้ำตาลที่เป็นน้ำตาลเบเกอรี่เกล็ดละเอียดเลย เพราะฉะนั้นเวลาที่เราตีเมอแรงเนี่ยเขาก็จะละลายได้ง่ายนะครับ เราใช้น้ำตาลทั้งหมด สามร้อยสามสิบ กรัมครับ ผมก็จะชั่งน้ำตาลไปก่อนเลยนะฮะ เอาละครับ เราจะต้องเอาทั้งสองอย่างมาตีเข้าด้วยกันนะครับ ใส่ไข่ขาวลงไปก่อนเลย ที่สำคัญนะครับ โถชามอ่างผสมของเราเนี่ยควรจะแห้งสนิทไม่มีไขมันนะครับ จะทำให้ตัวไข่ขาวขึ้นได้ดี เราตีให้เขามีลักษณะที่ว่าฟูขึ้นมาก่อนเล็กน้อยนะครับ แล้วเราจะค่อยๆเติมน้ำตาลลงไปทีละช้อนโต๊ะครับเอาละครับ พอเขาขึ้นเป็นลักษณะฟองๆแล้วนะครับ ยังไม่ต้องแน่นตัวดี เราจะใส่น้ำตาลครับ ลงไปทีละช้อนโต๊ะนะครับ สังเกตนะครับว่าเวลาที่เราค่อยๆใส่น้ำตาลลงไปนะฮะ ตัวเมอแรงของเราก็จะมีลักษณะที่แน่นขึ้นแน่นขึ้นนะครับ หลายๆคนเนี่ยจะใช้ cream of tartar นะครับ หรือว่าใช้น้ำมะนาว หรือว่าใช้น้ำส้มสายชูก็ได้นะครับ เราใส่ลงไปเพียงเล็กน้อยนะครับ ช่วยให้เขาเนี่ยทรงตัวได้ดีนะครับเอาละครับ ผมจะใช้น้ำส้มสายชูนะครับ ใส่ลงไปเล็กน้อยครับ เรียบร้อยแล้วครับ มาดูเนื้อเมอแรงของเราดีกว่านะครับ เมอแรงก็จะมีลักษณะเนี่ยนะครับ เนื้อแน่นนะฮะ สีขาวแล้วก็เงาสวยเชียวนะครับ แต่อย่างที่เมื่อกี้พลได้บอกไว้นะครับว่าวันนี้พลจะทำตัวเมอแรงของเราเนี่ยให้เป็นรสช็อกโกแลตนะครับ โดยการที่ว่าผมจะใส่ส่วนประกอบสองส่วนนะครับที่มีรสชาติของช็อกโกแลตนั่นก็คือผงโกโก้นะครับ และแน่นอนครับว่าช็อกโกแลตด้วยเลยนะฮะ โดยที่ว่าผมจะใช้ช็อกโกแลตที่เป็น dark chocolate นะครับ แท่งหนึ่งหรือบาร์หนึ่งเนี่ยเข้ามาทั้งหมดร้อยกรัมนะครับ ผมจะใช้ประมาณครึ่งครึ่งบาร์นะครับ ที่เหลือเนี่ยเก็บไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเอามาใช้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็มีผงโกโก้ด้วย ผงโกโก้นี่เราต้องร่อนเขานิดหนึ่งนะครับ เขาจะได้ไม่เป็นก้อน เห็นไหมฮะ บางส่วนที่เขาเป็นก้อนเราจะได้ บี้เขาได้ด้วย ที่เหลือเนี่ยนะครับ เราก็จะต้องเอาสองอย่างเนี่ยนะครับ มาล่อมเข้าไปกับเจ้าเมอแรงให้ได้ดีนะฮะ เรียบร้อยแล้วครับ เห็นไหมครับ ว่าเนียนเชียร์ครับ เมื่อกี้เราบอกไว้แล้วใช่ไหมครับว่าเราจะเอาพัฟโลวามาทำเป็นเหมือนเค้กเลยนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับเราก็ต้องกะนิดนึงว่าเราจะทำให้เขาเป็นไซส์วงกลมนะครับและเพื่อความง่ายนะครับเราจะอบบนกระดาษไขนะครับแล้วเอากระดาษไขเนี่ยนะครับที่สามารถลอกลายได้พลกะว่าให้เค้กของพลเนี่ยนะครับมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณนี้ครับแปดนิ้วเราก็หาชามหรืออะไรก็ได้นะครับวางลงไปบนกระดาษไขครับแล้วก็ใช้ดินสอนะครับเพราะถ้าเกิดส่วนมากปากกาวาดลงบนกระดาษไขเนี่ยจะไม่ค่อยติดครับเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเอาตัวนี้นะครับวางลงบนถาดอบของเราแต่ข้อควรระวังก็คือว่าต้องบอกนิดหนึ่งว่าดินสอเนี่ยเขาจะติดที่ตัวขนมนะครับเราจะต้องคว่ำด้านนี้ลงครับและเพื่อให้เขายึดเราเอาเศษของเมอแรงริมริมขอบเนี่ยนะครับป้ายตามมุมทั้งสี่ครับวิธีการที่เราจะเอา ส่วนประกอบลงไปให้กลมเนี่ยนะฮะก็แล้วแต่ถ้าเบอร์บางคนเชี่ยวชาญก็แปะลงไปเลยแล้วค่อยเกลี่ยก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าไม่เชี่ยวชาญมากผมแนะนำนะครับว่าถุงบีบเนี่ยจะเป็นอุปกรณ์เสริมที่ช่วยเราได้อย่างดีนะครับใช้หัวบีบไซส์ไหนก็ได้นะครับพลใช้ประมาณสักหนึ่งเซนนะครับใส่ลงไป เพื่อให้แบบว่าเรารักษารูปทรงได้ดีนะครับพลจะบีบตามเส้นนี้ก่อนนะครับเวลาเราบีบเนี่ยเราอย่ากดลงไปใกล้นะครับเรายกนี้ขึ้นมาฮะจะทำให้เขากลมเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราใช้พายอันเล็กๆเนี่ยนะครับแล้วแต่งเกลี่ยครับให้เขามีลักษณะเป็นเหมือนเค้กนะฮะ ไม่รู้แหละพัฟโลวาของพลกลมแล้วก็สวยดีแล้วนะครับเตาอบของผมอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบองศาแล้วนะครับผมจะอบทั้งหมดหนึ่งชั่วโมงนะครับกับยี่สิบนาทีครับ เอาละครับ หนึ่งชั่วโมงกับยี่สิบนาทีนะฮะถึงเวลาแล้วครับถ้าเผื่อเขาจะแตกเลยนิดๆหน่อยๆไม่ต้องสนใจเลยนะครับเป็นธรรมชาติของพัฟโลวาเป็นธรรมชาติของเมอแรงเวลาที่เราใช้อุณหภูมิค่อนข้างสูงเพราะว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยถือว่าสูงมากแล้วครับสำหรับเมอแรงนะครับปิดเตาอบได้เลยนะครับตอนนี้นะครับพัฟโลวาของเราสุกดีแล้วนะครับแต่เรายังเอามาประกอบเป็นตัวเค้กไม่ได้นะครับผมจะทิ้งให้เขาเย็นลงในเตาอบเนี่ยนะครับโดยการที่ว่าเราจะแง้มเตาอบเปิดไว้เล็กน้อยประมาณอย่างเงี้ยนะครับแล้วเราก็พักให้ความร้อนของเขาค่อยๆคลายตัวลงเองนะครับประมาณสักหนึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงครึ่งครับเอาละครับหลังจากที่เราทิ้งไว้นะฮะจนเขาเย็นดีแล้วเราจะเอาเขามาคว่ำลงบนถาดอย่างนี้ครับพัฟโลวาของพลนะครับเดี๋ยวพลจะแต่งด้วยครีมแล้วก็เบอร์รี่นะครับซึ่งตอนนี้พลแช่ไว้ใน ตู้เย็นของพลนะฮะจะสังเกตนิดนึงนะครับว่าเวลาเราแช่ของเราต้องดูอุณหภูมิที่เหมาะสมนะครับอย่างผลไม้ที่เป็นพวกเบอร์รี่เนี่ยเขาเป็นผลไม้มาจากเมืองที่อากาศหนาวเราก็ควรจะแช่ไว้ช่องธรรมดานะฮะแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมจะใช้ผลไม้แช่แข็งก็ได้เหมือนกันนะครับก็ต้องแช่ช่องแข็งแล้วก่อนใช้เราก็เอาออกมาวางให้น้ำแข็งเขาละลายเล็กน้อยก่อนที่จะใช้นะครับตู้อันนี้นะฮะค่อนข้างจะดีมากเลยเพราะอย่างนึงจะบอกว่าช่องแช่แข็งกับช่องธรรมดาเนี่ยเขาแยกระบบกันโดยสิ้นเชิงทำให้ความเย็นเย็นเร็วนอกจากนั้นนะครับกลิ่นก็ไม่มาปนกันด้วยนะครับ วิปครีมผมตีไว้แล้วนะฮะใส่ลงไปหมดเลยครับ เราก็ปาดให้ทั่วๆนะครับเรียบร้อยครับช็อกโกแลตที่เราเหลือไว้เมื่อกี้นะฮะคนก็จะนำมาขูดเพิ่มครับ อ่าแล้วล่ะครับ แล้วเราก็แต่งหน้าด้วยเบอร์รี่ทั้งหลายนะครับ ถ้าคุณผู้ชมไม่มีเบอร์รี่นะครับ เราจะใช้เป็นผลไม้อะไรที่เราชอบก็ได้นะครับ มาแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ ช็อกโกแลตพัฟโลวานะครับ กับ mix berry ของผมนะฮะ